สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมงัว เพิ่นซื้อใหม่งัว หมอลำ เหลิมชัยใจเกินร้อยแนนวันญาพรเพิ่นอยากได้งัว ซื้องัวใหม่จ้าพี่น้องสองตัว <laughs> งามงามงาม อีหละ ลูกสาวสวยอยู่แต่แม่อยากจ่อยจักหน่อย พูดถ่ายก็งาม งัวคอกหนึ่งพุ่นเด้พี่น้องอยู่นี่ เอาปล่อยไว้จั่งซี้เลยบ่ งัวน้อยสิบ่ไปกินนี่หยังเขาบ่ให้เกียรติ นี่คือลูกสาว อันนี้คือแม่ อันนี้แม่ลูกจ้ะ คุณเลยล่ะ คำคุณเด้อ มาอยู่นี่เด้อล่ะเด้อ สวยบ่ปาล์ม ลืมชื่อแล้วล่ะแนนเอ้ยงัว <laughs> แต่เจ้าของเพิ่นว่าชื่อสาวกับชื่อสวย แต่ว่าอันแนนตั้งนั่นแม่ลืม คำคูณ คำคูณเด้อล่ะเด้อ เว้าง่ายๆเด้อ เลี้ยงง่ายๆ โอ้ ลูกสาวงาม หูคักลูกสาว แต่แม่อยากแคะจักหน่อยอยู่ เบิ่งคอกนี่นำ บาดนี้คอกงัวลุงเกียรติ หลายโตอยู่พี่น้อง นี่ล่ะคู่ของปาล์ม คู่งัวเหลิมชัยเด้อนี่เด้อ กับแนนวันญาพร อ่ะ สวยสวยสวย ลูกสาวนี่งามแฮง แน่แน่ อย่าซนกันเด้อ มาอยู่นำกันน่ะเด้นี่ มาอยู่นำพ่อใหญ่เกียรติเด้อ บ่แม่นพ่อใหญ่ปอดเด้ล่ะ โอ้โหเด้อ เฮ้ย เฮ้ย มึง มึง <laughs> เฮ้ย <laughs> ย้านงัวบาด <laughs> มักหยอกงัวน้อยจน